สถานการณ์โควิด -19 ในไต้หวันชะลอตัวลงอย่างช้าๆ วันนี้ไต้หวันมีผู้ป่วยยืนยันในประเทศเพิ่มใหม่ 29,849 ราย เสียชีวิตเพิ่มใหม่ 49 ราย จำนวนผู้ป่วยอาการปานกลางและอาการหนักลดลงจากสัปดาห์ก่อนชัดเจน ซึ่งศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศว่าตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม จะดำเนินการปรับปรุงใบรับรองการฉีดวัคซีนแบบดิจิทัล ซึ่งนอกจากฟอร์มของสหภาพยุโรปแล้ว ยังจะเพิ่มฟอร์มของสหรัฐที่แสดงรายการฉีดวัคซีนในรูปแบบ SHC ด้วยนอกจากนี้ช่วงเย็นของวันที่ 12 กรกฎาคม กรมควบคุมโรคไต้หวันแถลงพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงในประเทศเป็นรายที่ 2 ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ เป็นชายสัญชาติไต้หวันวัย 30 ปีเศษอาศัยอยู่ในเขตภาคเหนือ ต้นเดือนกรกฎาคมเดินทางไปทำงานที่สหรัฐ แล้วพบอาการคล้ายโรคฝีดาษลิง คือเป็นไข้และต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบบวม เมื่อเดินทางกลับเข้ามาไต้หวันในวันที่ 10 กรกฎาคมก็ไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัย ตอนนี้แยกรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว อีกครึ่งเดือนก็จะเข้าสู่เดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติจีน ปีนี้ได้รับผลกระทบจากราคาวัตถุดิบแพง ทำให้ประชาชนที่มาซื้อของในตลาดพบว่าขนมเซ่นไหว้แบบดั้งเดิมขนมขบเคี้ยวและเนื้อสัตว์ล้วนปรับราคาเพิ่มขึ้น ปีนี้ราคาวัตถุดิบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย เมื่อสะสมรวมกันก็ทำให้ผู้ผลิตต้องแบกรับภาระหนัก ไม่เพียงราคาต้นทุนแต่ยังสะท้อนถึงราคาจำหน่ายด้วย โดยเฉพาะแป้งและน้ำตาลที่เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเพิ่มขึ้น 30-40% ทำให้ร้านขายเบเกอรี่และขนมขบเคี้ยวล้วนปรับราคาผู้ประกอบการร้านขนมเบเกอรี่เก่าแก่เผยว่าตอนนี้ยังแบกรับเองไหวแต่หากไม่ไหวแล้วก็ต้องปรับราคาเพิ่ม
面粉啊、油啊、糖啊，每一样都涨了。像油啊什么涨得蛮凶的，油沙拉油什么涨了差不多，50-60%有吧。
也是大概5到10%左右。啊，鸭肉的话涨得比较多，鸭肉涨的话将近20%左右。
อีก2สัปดาห์ก็จะเป็นเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติจีนและมีเทศกาลสำคัญที่ต้องเซ่นไหว้ ตอนนี้ของเซ่นไหว้แบบดั้งเดิมล้วนปรับราคาเพิ่ม 20% ประชาชนสามารถเปรียบเทียบสินค้าอื่นเป็นทางเลือกเพื่อนำมาใช้เซ่นไหว้และยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย ปีนี้การซ้อมหลบภัยทางอากาศว่านอัน 45 จะประสานการซ้อมรบฮั่นกวางส่งสัญญาณเตือนภัยแบ่งพื้นที่การฝึกซ้อมระหว่างวันที่ 25-28 กรกฎาคมโดยประชาชนไม่เพียงได้รับข้อความแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศด้วยขีปนาวุธแต่ครั้งนี้จะเลือกพื้นที่กรุงไทเปนครไทจงและนครไทหนานฝึกซ้อมกันให้รถหยุดวิ่งบนท้องถนนและคนบนรถต้องลงจากรถเพื่อเข้าหลบภัยเป็นครั้งแรกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าทั่วไต้หวันมีหลุมหลบภัยทางอากาศกว่า 105,000 จุดซึ่งสามารถค้นหาได้ผ่านแอปพลิเคชันป้องกันภัยทางอากาศ
在手机的开启定位的环境之下，只要按下或者是点下网址，就能够自动定位，带出附近的防空避难处所。
ส่วนปลายเดือนที่จะมีการซ้อมรบฮั่นกวางนั้นครั้งนี้เน้นพื้นที่ภาคเหนือของไต้หวันจำลองการโจมตีทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธและเครื่องบินทิ้งระเบิดของจีนที่บริเวณท่าเรือไทเป โดยกองทัพได้เปิดศูนย์ฝึกป้องกันภัยทางอากาศและศูนย์เฝ้าระวังเพื่อตอบโต้การยกพลขึ้นบกและตอบโต้กลับเป็นครั้งแรกนอกจากนี้กองเรือลาดตระเวนยังได้นำเรือลาดตระเวนเฉิงกงระวังขับน้ำ600 ตันเข้าประจำการที่ฐานทัพซูเอ้าโดยหวังว่าการซ้อมรบฮั่นกวางครั้งนี้จะมีการนำขีปนาวุธ HF2 เข้าร่วมเพื่อตรวจสอบศักยภาพการเคลื่อนย้ายสับเปลี่ยนกำลัง สหประชาชาติเผยรายงานแนวโน้มประชากรปีค.ศ. 2022 คาดว่าในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้จำนวนประชากรโลกจะถึง 8,000 ล้านคน ในจำนวนนี้จีนมีอัตราการเกิดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลดลง ดังนั้นคาดว่าเร็วที่สุดปีหน้าอินเดียจะมีจำนวนประชากรแซงหน้าจีนและกลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 อัตราการเติบโตของ
World's population entered a period of unprecedented growth,
ประชากรดีเยี่ยมเป็นแนวตั้ง โดยในช่วง 70 กว่าปีที่ผ่านมา ประชากรโลกเพิ่มขึ้นเป็น
from about 2.5 billion in 1950
7,000 ล้านคน อย่างไรก็ตามอัตรา การเกิดที่ลดลงทำให้ในปีค.ศ.
to over 7 billion today.
2020 เป็นครั้งแรกที่มีอัตราการเติบโตของประชากรโลกเหลือต่ำกว่า
Transformations ahead each nation.
1% เป็นช่วงการเติบโตช้าที่สุดนับตั้งแต่ปี
The growth of our population created new challenges, from urbanization to aging population to migration.
1950 และในอีก 30 ปีข้างหน้าจะมีอัตราการเติบโตของประชากรใน 61 ประเทศ ลดลงอย่างน้อย 1% จึง ต้องลดตัวเลขประมาณการจำนวนประชากรโลก
Nation Conference in 1954.
จากรายงานยังแสดงให้เห็นว่าจนถึงปีค.ศ. 2050 การเติบโตของประชากรโลกมากกว่าครึ่งจะกระจุกตัวใน 8 ประเทศของทวีปแอฟริกาและเอเชีย อาทิอินเดีย ปากีสถาน เอธิโอเปีย และฟิลิปปินส์เป็นต้น สหประชาชาติยังเตือนว่าการเติบโตของประชากรโลกที่ไม่สมดุลจะขยายช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน ซึ่งมีผลรุนแรงต่อการดำรงชีวิตของประชาชน การจัดสรรทรัพยากรทางการแพทย์และการศึกษารายงานยังระบุว่าสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 ส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อข้อมูลประชากร ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาอายุขัยโดยเฉลี่ยทั่วโลกลดลงจากปีค.ศ. 2019 คือ 72.9 ปีเหลือ 71 ปี การเติบโตของประชากรชะลอตัวลง ยังหมายความว่าประชากรสูงอายุในแต่ละประเทศจะเพิ่มขึ้น รัฐบาลจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการวางแผนนโยบายการแพทย์และสวัสดิการสังคมเพื่อการดูแลระยะยาว